ครับผม อ่าไหนๆมาแล้วก็ช่วยกันร้องเพลงต่อไปเลยแล้วกันครับผม กว่าท้อช้านะครับ เอ้ยเพลงชื่อว่า
ใช่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่ครับผม
แผ่นดินและดาว
แผ่นดินและดาว
เฮ้ยแล้วคราวนี้ทำไมทุกคนขยับหนีหมดเลย <laughs> ยังไงคะ
อ่า โอเค โอเคครับผม โอเคครับมา
ชาชาโพชาชื่อบือ และโอชาและโอเตเต กว่าทอชา ชาโพชาโพเม และโอชาและโอเตเซ 那个雨们那个他们的来个喂。那达欧姆那达姆拉，罗哥那玛内德塞，妹妹耶一个的么的罗塞哟，那达欧姆那达姆拉，我克罗萨德塞。耶达伊，哦那个个伊，ดาวหุงข้าวบนนภา อยากไปกินข้าวเคียงคู่ดาว เราคือไออุ่นคือมิตรภาพคือความทรงจำงดงาม แต่ฝันของเธอชีวิตของเธออยู่ไกลเกินกว่าฉันเอื้อมถึง ตัวฉันเป็นเพียงแมงดินจิ้งหรีดอยู่กับดินรากหญ้า ความฝันของฉันชีวิตของฉันทำให้เราต้องรักไกลห่าง อุดมการณ์แบกเอาไว้บนบ่า สายสะดืออยู่แผ่นดินแม่ เพื่อเผ่าพันธุ์มีสิทธิเสรีต้องกอบกู้แผ่นดินบ้านเกิด มือฮักโกล็อกโกล็อกมือฮักมือฮักโกล็อกโกล็อกเคเคเค เคตือละเยอะพี่เยอะพื้อแกยะกะเฮโยนายาโพเพ
ขอบคุณ detail ที่ประคองพวกพี่ทั้งหมดเลยนะครับผม
ต้องบอกเลยว่า ผมเห็นสายตาลอกแรกลอกแรกของแต่ละท่านแล้ว เป็นกำลังใจเอาเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นะครับนักแสดงชาวคาเซอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ โอ้โห
ต้องบอกว่าภาษาที่ใช้คือภาษาอะไรนะคุณฮาน่า
ปาปากยอ
ปะปากยอนะฮะเป็นภาษายังไงฮะคุณช่วยแนะนำให้เรา
ใช่ไหมคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ นี่ตัวจริงมาเลยค่ะ
เออนี่
พี่ครูวานะคะนฤมลแดนพงพีค่ะ
ภาษาเพลงแบแลแล้วก็เพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นภาษาอะไรครับ
ว่ากยอค่ะ
ปากยอ
ค่ะ
เป็นภาษาที่ต้องบอกว่าอยากจะถามน้องๆนักแสดงนิดนึงฮะนะมันยากไหมมันยากไหม
ยาก นี่ฟังยังยากเลยเคยไปเข้าคลาสร้องกับเขาเหมือนกัน
เออฟังยัง แล้วเป็นไงครับผม
ถั่วผักงางาผักถั่วค่ะ ฉันร้องไม่ได้สักที
อาตู่ถึงเชิญคุณออกใช่ไหมครับวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเชิญกลับบ้านไปค่ะ ไปเป็นแม่นางเอกแทนนะคะ คงจะอยู่คาเซยุคนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ อ้าวทำ
ยากไหมอายากขอถามเข่งล่าได้ไหม
เออ ได้
เข่งล่ายุคสองพันเนี่ยค่ะสองพันสองกับสองพัน สองพันยี่สิบกับสองพันยากไหมคะ
ก็ก็ยากอยู่นะคะ มันจะมีแบบว่าบางทีแบบคำว่าเคหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบเคสระเอคอควายจะแบบเคอะไรเงี้ยเคอะไรเงี้ย
คุณทำไมคุณจะแนะนำคุณยกคำอื่นไม่ได้หรือไง
ไม่ใช่แต่ว่าคำอื่นมันจะไม่ใช่
ฮะ คุณมา คุณมายกคุณมายกอะไรเคเค
คาคาเซไงขึ้นต้นด้วยตัวเค
คุณจะบ้าหรือไงคุณเมย์
ไม่ใช่พี่ปอคะคำอื่นมันจะเหมือนภาษาไทยแต่คำนี้มันจะไม่ได้ออก
ฮะ โอ้โหจิตใจผมคิดไปเรื่องอื่นเลย
ขึ้นต้นด้วยตัวเค
มันไม่ค่ะมันชัดมันจะออกเป็นแบบเค
อ๋อ
เค
เค
เร
อ๋อโอ้
ใช่ไหมคะครู
คาเซคาเซอย่าว่าแข่งล่าฉันแต่ว่าทุก
เอาซะเอาซะลุงเหงื่อแตกเลย
หนู
ครับ
คนเนี่ย
ก็เหงื่อแตก
ทุกคนพึ่งใครรู้ไหม
ครับ
ตัวนำเสียงของเราเนี่ย Detail นี่แหละโอ้โห
อืมตบมือเป็นกำลังใจ
เสียงดังฟังชัดมาก
วันนี้เห็นบอกว่าอาจารย์ชิไม่มาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีเกิดอะไรขึ้นครับผม
ไม่สบาย
ไม่สบายนะครับ
ไม่สบาย
เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
ใช่ส่งความห่วงใยแต่ถามข้างหลังหน่อยไหม
เออเออน้องอุ้มปะ
น้องอุ้มค่ะ
ครับผม
น้องอุ้มขาเป็นไงคะ
ค่ะ
กับเรื่องนี้กับเก็บแผ่นดิน เป็นลูกไม่รักดีเลยบอกตามตรง
ทำไมฮะ
แม่สอนมาเลี้ยงมาให้อยู่สุขสบาย ให้ไปหาชลชาติโอ้ยมีตำแหน่งมียศมีกล้าม
ครับ ครับ
เอะอะเข้าป่าตลอด เอะอะดึงแม่เข้าแบบอื้อหือ ทำไมคะลูกไหนพูดซิติดใจอะไรหนุ่มผมยาว
ก็เออ
สเปคเดียวกับแม่อีกแล้วหนุ่มผม อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เออ ยังไงคะน้องอุ้ม
ค่ะก็ได้มาอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนได้มาลำบากไปกับทุกๆคนได้มา <laughs> คือไม่แต่คือมันสนุกมากๆแล้วก็
พูดไปเลยอุ้มอยากพูดอะไรพูดอุ้มอุ้มพูดไปเลย
ไม่แล้วก็ดีใจแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีกับพวกเราทุกคนค่ะ
อ่ะและไอซ์ล่ะคะมินทดาของเรา
ครับผมเอ่อบทมิทดาสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็กดดันมากๆครับเพราะว่าเอ่อเป็นละครที่ขึ้นหิ้งแล้วแล้วเราได้มารับบทมิทดาเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดแต่โชคดีครับ เห็นไหมครับ
เห็นไหมเห็นไหมเอา
เห็นไหม
ของมันแรง
แล้วเริ่ม
ของแรงของ
ครับของ
ของแรง
แรงเออ
มันแรงครับ ใช่ครับ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนครับแต่เราก็ได้ partner ที่ดีจากพี่ๆคาเซทุกคนครับ
อืม เห็นไหมล่ะ แต่ว่ามีคนหนึ่ง
ครับผม
รุ่นเราเนี่ยนะนะ รุ่น สองพัน มาเป็นรุ่นนี้แล้ว จุดที่เป็นแม่เปียกอารยา
กับ
แล้วก็มาเป็นใครนะ พี่ป๋อ
สมบัติเมธานี
สมบัติเทธานี แต่มีอยู่หนึ่งคน เขายังได้อยู่กลุ่มนี้อยู่นะคะโอ้ยสองคนสิ
ครับผม ครับ
อเล็กซ์น่ะ อเล็กซ์กับ
คุณฮาน่าคุณคงต้องรีบพูดเร็วๆแล้วตอนนี้ยุงเยอะมากเลยครับผม
อเล็กซ์ อ่ะ ยุงมาแล้วเหรอคะอ่ะ
ยุงเริ่มมาแล้วครับผมอเล็กเป็นไงครับผม
อเล็ก อเล็กเป็นไงคะสีพาย
ครับก็สนุกมากครับพอดีเป็นบทที่เห็นพี่หนุ่มอรรถพรเล่นตั้งแต่เด็กแล้วชอบมาตั้งแต่เด็กก็เลยแบบว่าดีใจมากที่ได้มาแสดงตัวนี้ครับแล้วก็พอมาอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่เราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะก็เลยสนุกสนานกับการทำงานแล้วก็ก็จะสู้ให้เต็มที่ไปจนถึงวันสุดท้ายครับ
มีไหมมีแบบแบบพวกคาเซเนี่ยมีบ่นกันเองไหมว่าโอ้โหบทมันยากด้วยแล้วภาษาก็ยาก
ไม่ไม่มีเลยครับ
มีไหมฮะ พูดกันตรงวันนี้พูดบอก
ไม่มีครับ
พูดความจริง
อาตู่ไปเลยว่า
พูดความจริง
มันมันกดดันไหมมันแบบ
คือคือบทมันยากด้วยด้วยบทครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแบบว่าคือ อย่างเดย์อย่างเงี้ยเราก็ถ่ายกันตรงเนี้ยอย่างสถานที่ที่เรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นที่ที่เราถ่ายทำที่เราสู้รบบู๊กันตรงนี้แบบฝนตกอะไรกันตรงนี้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นแบบแล้วเราก็อยู่กันอย่างนี้มามาแบบหลายเดือนมากทุกจันทร์อังคารพุธก็จะมาใช้ชีวิตกันอยู่ตรงนี้ก็เลยแบบช่วงแรกๆอาจจะปรับตัวยากนิดนึงครับแต่ว่าพอมันผ่านไประดับหนึ่งแล้วก็ก็ก็ดีครับสนุกดีครับ
ครับ ครับครับ อ่า ครับผม ครับ ก็ปรับตัวได้แล้วตอนนี้
ปรับตัวแล้วค่ะ
ครับผม
แม้ตอนนี้อะไรก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
นะครับผมงั้นเราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆก่อนดีกว่า
ค่ะ ใช่ขอเสียงตบมือให้ครั้งหนึ่งค่ะ
อ้าวเชิญครับขอบคุณครับน้องๆคาเซทุกคน
ค่ะขอบคุณมากเลย แต่ว่าสามเพลงที่ไพเราะไปแล้วนะ จริงๆแล้ว เวอร์ชันนี้บอกเลยว่ามีอีกหนึ่งเพลงที่เป็นแบบเพลง